สมกับที่เป็นพระเอกซุปตาขวัญใจสาวไทยจริงๆเลยนะคะสำหรับหนุ่มหล่อสุดฮอตลีมินโฮเพราะว่ามีสาวกคนรักหนุ่มลีมินโฮแห่มารอต้อนรับหนุ่มฮอตกันตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดค่ะการมาเยือนเมืองไทยในครั้งนี้ของหนุ่มลีมินโฮเขาก็มาเพื่อร่วมงานเปิดตัวแบรนด์ไก่ทอดชื่อดังจากแดนกิมจิโนนเลยค่ะมาในฐานะพรีเซนเตอร์นะคะงานนี้หนุ่มลีมินโฮก็ได้ทักทายแฟนคลับอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส 안녕 โบกมือทักทายแฟนคลับที่มารอให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามค่ะทำเอางานนี้เจ้าตัวนั้นเป็นปลื้มสุดๆ
고 촌 이 태국 에서 이제 네 번째 매 장 오 픈을 하고 열게 되었 는데
พร้อมทั้งโชว์ความน่ารักด้วยการขอบคุณแฟนๆที่มารอให้กำลังใจเป็นภาษาไทยด้วยงานนี้ก็เลยทำเอาแฟนคลับนั้นกลับบ้านไปฟินกันแบบสุดๆเลยทีเดียวค่ะ
오랜 만에 다시 했 는데 또 이렇게 여러분 สวัสดีครับ โทมิโนตารักทุ่งผมนะครับ <laughs> รักทุ่งผมนะครับ
และงานนี้ก็ยังมีกิจกรรมสุดพิเศษให้กับผู้โชคดีได้ใกล้ชิดกับซุปตาขวัญใจกันแบบสุดๆอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากจะติดตามบทบาทใหม่ของพระเอกสุดฮอตเจ้าตัวเขาก็มีข่าวดีมาฝากด้วยเพราะว่าตอนนี้กำลังจะมีภาพยนตร์ใหม่เรื่องกังนัมบลูที่ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าฉายให้สาวไทยนั้นได้ชมกันหรือเปล่ารวมไปถึงอีกหนึ่งข่าวดีค่ะที่หนุ่มลีมินโฮนั้นแอบหยอดคำหวานกับแฟนๆเพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้หนุ่มคนนี้เขาจะเริ่มทัวร์คอนเสิร์ตแฟนมิทติ้งโดยเจ้าตัวก็หวังด้วยนะคะว่าคงจะมีโอกาสกลับมาพบกับแฟนชาวไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ